เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จบกันไปแล้วห่างกันไปแล้ว มีแนวโน้มที่ในอนาคตจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือไม่ เราลองมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ จะย้ำเสมอว่านี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะ มาดูซิว่าณเวลานี้ไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ โอเคค่ะ ในช่วงแรกนะคะของการที่เราจบกันไปเลิกลากันไป เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นอิสระนะคะ แล้วก็เขารู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นกับการได้กลับไปเป็นโสดนะ แล้วเขาก็เริ่มที่จะใช้ชีวิตของเขาแบบเต็มที่อ่ะ ใช้ความโสดใช้ความอิสระเต็มที่ เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาทำความรู้จักนะ แล้วก็อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่ว่าในบรรดาคนคุยเหล่านั้นนะ เขาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะโฟกัส อยากจะจริงจัง เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่า เออ ก็เพิ่งเลิกลากันไปอ่ะ ก็ขอใช้ความโสดให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ความสัมพันธ์อ่ะ มันก็เพิ่งผ่านการเลิกลามา เขาจึงมองว่าในการที่เราอ่ะจะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ ครั้งเนี้ยเขาจะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจอ่ะให้นานมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้คำว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะปิดโอกาสเขานะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะค่อนข้างมีความสุขกับการได้กลับไปใช้ชีวิตโสดนะ คุยกับใครก็ได้ ดูดูกับใครก็ได้ แต่ลึกๆในใจของเขาอ่ะ เขาก็ยังไม่ได้ move on จากคุณนะคะ เขาก็ยังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เรากับเขาเคยมีกันและกัน บางครั้งเวลานึกถึงเขาก็เข้ามาติดตามมาสอดส่องมาดูความเป็นไปชีวิตของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าจบจริง ตัดขาดกันจริงนะคะ ด้วยดวงชะตาของคุณกับเขาอ่ะ มันยังมีในเรื่องสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ยังเชื่อมโยงกัน และจะต้องได้วนเวียนกลับมานะคะ จริงๆแล้วพลังงานของคุณกับเขามันยังมีโอกาสจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะ เนื่องจากมันมีในเรื่องของอาจจะมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน หรือบางคนก็คือมีในเรื่องบุพเพสันนิวาสยังมีด้ายแดงที่โยงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณก็คือ เขาไม่ได้ถึงขนาดว่าเครียดซีเรียสกับความสัมพันธ์ที่จบลงไป ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาก็อยากที่จะปล่อยให้ชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นอิสระมันเต็มที่มันสนุกแบบนี้ แล้วเขาก็เชื่อวันหนึ่งอ่ะที่เขาพร้อมนะคะ เขาอาจจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้เขาขอใช้อิสระให้เต็มที่นะคะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณนะหมอมองว่ามันจะเกิดจากคนคนนี้ ไปมองหาคนใหม่ๆ และเขาก็เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบคนใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าคนใหม่อ่ะไม่ได้ดีกว่าคุณ ไม่ได้สมบูรณ์แบบมากกว่าคุณอ่ะ มันก็ไม่แน่เขาก็อาจจะย้อนกลับมานะคะ โอเค ทีนี้มาดูซิ อ่ะ แล้วทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วง สาม เดือนเนี้ย จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆบ้างหรือไม่ โอเคค่ะ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำความเข้าใจนะคะ ช่วงนี้เราพยายามไม่ไปตามติดเขา นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ยังมีการทักทายพูดคุยกับเขาเป็นประจำ หรือไปกดไลค์กด เอ่อ สตอรี่กดอะไรของเขาอ่ะ ช่วงนี้หยุด นะคะ นิ่ง แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตของเขาคือให้เขาไปใช้ชีวิตในแบบ part ที่ไม่มีคุณเลย นะคะ แต่หมอไม่ได้บอกว่าให้ไปบล็อกเขานะ เออ นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเราจะถึงขนาดว่า เออ ถ้าเขาทักมาเราตอบไหม ก็ตอบได้ แต่เราก็ตอบเท่าที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นเขาทักทายมา เป็นไงสบายดีไหม เราก็สามารถตอบเขาไปได้ด้วยประโยค เอ่อ สัพเพเหระ เหมือนเราพูดคุยกันกับเพื่อนธรรมดานะคะ เพราะว่าจากที่เห็นตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือคนคนนี้ถ้าเขาไม่สุดๆจริงๆอ่ะ เขาจะไม่กลับมาหาคุณ นะคะ เขาจะต้องมีปัญหาก่อน เขาจะต้องรู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะนะคะ เขาถึงจะเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ อย่างบางคนก็คือจะกลับมาเห็นค่าของคุณในวันที่ไปลองคุยกับคนใหม่แล้วไม่เจอใครที่ดีเท่าคุณ หรือไปลองคุยกับคนใหม่ๆแล้วถูกเทถูกทิ้งอกหักเสียใจ หรือบางคนก็คือเขาก็มีปัญหาในเรื่องส่วนตัวเขาการเงินการงานก็อยากจะกลับมา ขอความช่วยเหลือพึ่งพาจากคุณนะ ช่วงนี้หมอก็เลยแนะนำว่าปล่อยให้เขาได้ไปผจญชีวิตที่ไม่มีคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอให้เขาเป็นฝ่ายที่โหยหาและรอให้เขาเป็นฝ่ายที่ take action กลับมาหาคุณเองนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่า เอ่อ เมื่อสักครู่ที่หมอจะสรุป อ๋อ สามเดือนใช่ไหมคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เมื่อสักครู่ไพ่ก็บอกว่ามันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันต้องรอให้เขาสุดๆจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังแฮปปี้มากเลยกับการเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ ช่วงนี้ใช้ เอ่อ energy ทั้งหมดอะไปกับการใช้ชีวิตกับเพื่อนนะคะ ไปกับการเดินทางท่องเที่ยว ไปกับการพบปะผู้คน แล้วก็บางคนก็คือโฟกัสเรื่องการงาน อ่ะ แล้วภายในสามเดือนเนี้ยมีแนวโน้มที่เขาอ่ะจะติดต่อ ทักทายมาหาเราบ้างไหม อันนี้คือกรณีที่เรากับเขาไม่ได้คุยกันเลย มีแนวโน้มที่เขาจะทักมาบ้างไหม จะทักหรือไม่ เอ่อ จริงๆเขาก็ช่วงนี้หมอว่าพลังงานเขาค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ ไปเดินทางไปท่องเที่ยวไปโฟกัสเรื่องงาน ไปใช้ชีวิตอิสระนะคะ เขามองว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขามาโฟกัสเรื่องคุณหรือทักมาพูดคุยกับคุณน่ะ เอ่อ มันอาจจะทำให้เขาเหมือนวนเวียนกลับไปคิดถึงปัญหาเก่าๆ วนเวียนกลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือเขาพยายามไม่อยากจะทัก ไม่อยากจะคุย อยากอยู่นิ่งๆนะคะ อยากใช้พลังงานทั้งหมดไปกับกิจกรรมต่างๆของเขานะ อ่ะ ขอดูซิว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในอนาคตนะคะ ยังสามารถที่จะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกใช่หรือไม่ อ่ะ ในอนาคตยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันอีกใช่หรือไม่ มีโอกาสค่ะ ไพ่ใบนี้ไพ่ตั้งครรภ์นะคะ ไพ่ตั้งครรภ์อ่ะ เมื่อมีการกำเนิด มีการคลอดบุตร เขาเรียกว่าการเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งคำถามของเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าในอนาคตมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ไหม มีโอกาสค่ะนะคะ ช่วงนี้ห่างกันไปก่อน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สื่อสารว่า โอเค ในบางความสัมพันธ์นะคะ เวลาเราอยู่ใกล้กันอ่ะ บางทีเราจะไม่รู้ใจตัวเองนะว่าเรารักและต้องการใครคนนั้นสักแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทั้งคู่ได้ห่างกัน มันจะเกิดระยะห่างขึ้นนะคะ มันจะทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบว่าตอนที่มีกับตอนที่ไม่มีแบบไหนมันดีกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอมีระยะห่าง และการที่เขาได้อยู่กับตัวเองอ่ะ เงียบๆอ่ะ ความนิ่งเงียบความสงบ มันทำให้สมองของเขาอ่ะคิดอะไรได้ดีนะคะ แล้วเขาจะเกิดการคิดวิเคราะห์นะคะ ชั่งใจทบทวน ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา มันเป็นการทบทวนอะว่าตอนมีคุณมันดียังไง ตอนไม่มีคุณมันไม่ดียังไงนะคะ นั่นคือการทบทวนของเขา แล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เขาคิดได้ มันจะมีสักวันหนึ่งอะที่เขาคิดได้ว่าคุณน่ะคือคนที่ดีที่สุด คุณน่ะคือคนที่รักและห่วงใยเขามากที่สุด คุณน่ะคือคนที่ใส่ใจเขามากที่สุด เพราะไพ่ใบนี้คือแม่ เพราะฉะนั้นการที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ คุณรักและดูแลเขาทุกอย่างนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนเขาอยู่ด้วยแล้วเขามองว่าคุณเป็นเซฟโซน เป็นที่ที่สบายใจนะคะ และในอนาคตน่ะมันก็มีโอกาสที่ทั้งคู่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ทีนี้อ่ะขอดูซิว่าณเวลานี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไร ขอดูซิ โอเคค่ะ เขาอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ โอเค ถึงแม้ว่าภายนอกที่คุณเห็นว่า เออ energy เขาค่อนข้างมาเต็ม ชิลมาก มีความสุขนะ มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องการงานนะ เรื่องการเรียน เรื่องกิจกรรม แต่ลึกๆอ่ะก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณ เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะปิดบังไว้ ไม่ได้แสดงออกว่าเขาก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังโหยหานะคะแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็มองว่าถ้าในอนาคตน่ะเขารู้สึกสบายใจขึ้น หรือเขาอาจจะไปทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่มันจะปิดจบกันไปเลย มันก็ยังมีโอกาส มันก็ยังมีหนทางที่เราจะกลับมาแก้ไขกัน แต่เวลานี้เขาขอไปใช้ชีวิตในรูปแบบของเขาให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมอ่ะ เขาก็เชื่อว่าเรากับเขาจะยังสามารถที่จะกลับมา พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ อ่ะ ขออีกสามใบนะ อืม สามถ้วย เจวิลนะจ๊ะ แล้วก็ โอเค มันยังไม่ขาดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นแค่การปล่อยมือจากกันชั่วคราว energy ของไพ่อะปล่อยมือจากถ้วย ถ้วยคือความรัก แต่คุณสังเกตไหมคะ แค่ปล่อยมือ แต่เขาไม่ได้ผลักไสถ้วยออกไปจากเขา ไพ่เดวิลอะเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกเขาไม่ได้หรอก ไพ่ใบนี้เขาก็ คุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อใจเขา เขาก็ยังโหยหาในตัวคุณนะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันตัดกันไม่ขาด มันยังมีโอกาสที่ในอนาคตอะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะ ทั้งคุณและเขาก็จะได้วนเวียนกลับเข้ามานะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ